เลิกกันไม่ใช่ปัญหา เปิดหกอดีตคู่รักคนดัง เลิกแล้วก็ร่วมงานกันต่อได้ ถือเป็นโมเมนท์ที่น่าประทับใจอย่างมากสำหรับเหล่าคนดัง ที่แม้จะเลิกลากันไปแล้ว แต่ก็ยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน และร่วมงานกันได้เหมือนเดิม แต่งานนี้จะมีคู่ไหนกันบ้างนั้น เรามารับชมกันเลยค่ะ อันดับ หก ไปและเก๋ไก๋ ยูทูบเบอร์ชื่อดังที่เล่นเอาแฟนๆนั้นใจหายอย่างมาก หลังจากออกมาประกาศเลิกลากันสำหรับสาวเก๋ไก๋สไลเดอร์ และไป เอส พี ดี แต่หลังจากที่เลิกลากันไปได้ไม่กี่วัน สาวเก๋ไก๋ก็ได้อัพคลิปลงช่อง พูดคุยกับหนุ่มไปได้ตามปกติ และทำงานกันในฐานะเพื่อนได้เป็นอย่างดี แถมตอนนี้ทั้งคู่ก็ยังคงเป็นเพื่อนที่ช่วยเหลือกัน และสนับสนุนกันมาตลอด ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่ดีอย่างมากจริงๆค่ะ อันดับ ห้า พีและพลอย เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ทำเอาหลายคนนั้นทึ่งกันอยู่ไม่น้อย พอหลังจากที่ทั้งคู่ประกาศเลิกรากันไป ก็ยังเห็นทั้งคู่นั้นทำงานด้วยกันต่อแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เมื่อถูกถามว่าทำไมทั้งคู่ยังคงร่วมงานกันได้อยู่ ทั้งสาวพลอยและหนุ่มพีทก็ตอบเสียงดังฟังชัดว่าเพราะเงิน เล่นเอาเพื่อนๆนั้นยกนิ้วโป้งให้กันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายจริงๆอันดับ สี่ ป้องและแก้ว เป็นอีกคู่หนึ่งที่ถือว่าน่ารักอย่างมาก หลังจากที่แก้วจริญญาและป้องณวัฒน์เลิกรากันไป ก็ยังคงติดต่อพูดคุยกัน และเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันเสมอ แถมยังร่วมงานอีเวนต์ด้วยกันแบบไม่ติดขัด รวมไปถึงภายในงานหนุ่มป้องก็ยังจับมือสาวแก้วด้วย ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าแอบเขินนิดๆ เพราะมีคนกรี๊ด แต่เห็นภาพจากงานนี้แล้วก็แปลว่าต่อให้ทั้งคู่จะร่วมงานกันอีกครั้ง ก็ทำได้แบบชิวๆอย่างแน่นอน อันดับ สาม ชาคริตและวุ้นเส้น สำหรับคู่นี้ถึงแม้จะเลิกลากันไปแล้ว แต่ก็ยังมีธุรกิจร่วมกันอยู่ และเมื่อเจอกันตามที่ต่างๆ ก็ทักทายกันได้ตามปกติ อย่างครั้งหนึ่งสาววุ้นเส้นก็ได้ไปร่วมแสดงความยินดีในงานปาร์ตี้เปิดร้านครับของหนุ่มชาคริต โดยทั้งคู่นั้นยังมีการโอบกอดจูบแก้มกันอยู่เลย ถึงจะเลิกลากันไปแล้ว แต่ก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้กันเสมอเลยละจ้า อันดับ สอง อเล็กซ์และเต้ย เป็นอีกหนึ่งอดีตคู่รักที่น่าชื่นชมอย่างมากอีกหนึ่งคู่สำหรับหนุ่มอเล็กซ์เรนเดล และสาวเต้ยจรินพร ที่หลังจากเลิกรากันไป ทั้งคู่ก็ยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน คอยพูดคุยและเป็นห่วงกันอยู่เสมอ และที่สำคัญยังเดินหน้าทำงานร่วมกันในโครงการช่วยเหลือช้าง และยังเคยเป็นผู้อุปการะช้างขวัญเมืองร่วมกัน ซึ่งต่อไปหากต้องมีงานหรือละครร่วมกันอีก ก็เชื่อว่าทั้งคู่นั้นจะยินดีร่วมงานกันอย่างแน่นอน อันดับหนึ่ง เจษและคิมเบอรี่ มาถึงคู่ของนางเอกสาวคิมเบอรี่กับอดีตคนรักผู้จับมือทองอย่างเจนณัฐพงษ์ที่หลังจากเลิกรากันไป ก็ไม่เห็นว่าทั้งคู่นั้นจะได้ร่วมงานกันอีก แต่หลังจากนั้นเมื่อไม่นานมานี้ทั้งคู่ก็ได้ร่วมงานกันอีกครั้งกับละครเรื่องสองเสน่หาที่มีหนุ่มเจษเป็นผู้จัดและมีสาวคิมเป็นนางเอก โดยหลังจากที่ปิดกล้องหนุ่มเจษก็ถึงกับออกปากชมว่าสาวคิมนั้นยังคงเก่งและฝีมือดีไม่เปลี่ยน รวมไปถึงสาวคิมก็ยังเข้ามาขอบคุณอดีตคนรักที่ให้เธอนั้นได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง เรียกได้ว่าเป็นมิตรภาพที่น่ารักอย่างมากเลยจริงๆ